ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหะและ วันเข้าพรรษาพุทธศักราช 2564 ท่ามกลางวิถีชีวิตใหม่ New Normal นายภัครธรเทียนชัยผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับร่วมกันประกอบพิธีหล่อเทียนพรรษาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ถึงแม้ในช่วงนี้นะครับจะมีการระบาดของโควิด -19 แต่ในส่วนของประเพณีวัฒนธรรมทางศาสนาก็มีความจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์และสืบทอดตามประเพณีที่ถือปฏิบัติกันทุกปีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทางจังหวัดชลบุรีเองครับได้ลดขั้นตอนการทำพิธีลงเพื่อให้เหมาะสมกับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ท่ามกลางวิถีชีวิตใหม่ New Normal ในช่วงที่มีการจัดกิจกรรม สำหรับประเพณีหล่อเทียนพรรษาเป็นประเพณีที่มีมาแต่ครั้งโบราณนะครับตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีการกำหนดจัดพิธีหล่อเทียนขึ้นในเดือน 8 ของทุกปีก่อนเข้าพรรษา เนื่องมาจากในสมัยโบราณเมื่อเวลาเข้าสู่ช่วงฤดูฝนก็คือช่วงแรม1ค่ำเดือน 8 ถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 จะกำหนดให้พระภิกษุทั้งหลายนะครับต้องเข้าอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่งตลอดระยะเวลา3เดือน พระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องอยู่จำพรรษาในพระอารามระหว่างนั้นก็จะมีการสวดมนต์ด้วยนะครับเพื่อทำวัดทุกเช้าทุกค่ำมันก็จะมีความจำเป็นครับต้องใช้เทียนไว้สำหรับจุดบูชา ตลอดระยะเวลาที่จำพรรษา เพราะฉะนั้นพุทธศาสนิกชนครับก็พร้อมใจกันหล่อเทียนสำหรับให้พระภิกษุสงฆ์ได้จุดบูชาตลอด3เดือนก็มีการเรียกเทียนที่หล่อว่าเทียนจำนำพรรษา เสร็จแล้วในวันรุ่งขึ้นครับก็จะจัดขบวนแห่นำไปถวายณวัดใดวัดหนึ่งเพื่อเป็นพุทธบูชาแล้วก็ร่วมกันทำบุญตักบาตรถวายพระภิกษุสงฆ์แสดงความศรัทธาโดยพร้อมเพรียงกัน